อย่างเช่นเพื่อนคนนี้กำลังถ่ายคลิป TikTok อยู่แน่นอนนะ เพราะว่าเธอก็กำลังเต้นอะไรแบบนี้นะเห็นไหมอ๋อนี่ไงถ้าเกิดมันขึ้นว่า recording เป็นตัวแดงๆแบบนี้เนี่ยแปลว่าเธอกำลังถ่ายคลิปอยู่นะ แล้วเราจะเข้าไปดูคลิปเพื่อนได้ยังไงนี่เลย เราก็ต้องมาคลิกตรงนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยซึ่งตรงนี้เป็นหน้าจอการเล่นคลิปนั่นเองนะอ่ะลองคลิกเข้าไป พอคลิกเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยนี่คือคลิปวิดีโอของเพื่อนเราที่เอาลง TikTok นั่นเอง ลองดูคลิปเธอกันนะเนี่ยจะเป็นคลิปที่แบบว่าอะไรเดี๋ยวนะ ตอนแรกเธอเป็นแต่งตัวแบบนี้แล้วก็กลายเป็นแบบแต่งตัวสวยๆเป็นไงหุยแล้วก็จะบอกว่าเธอคนนี้นี่มีการกดหัวใจต้องหกร้อยแน่แล้วก็มีคอมเมนต์ต้องหนึ่งร้อยกว่าเดี๋ยวขอกดดูคอมเมนต์หน่อยดิก็มีคนมาคอมเมนต์เธอจริงๆนะแล้วถ้าเกิดเราอยากเลื่อนดูคลิปอื่นจะเป็นยังไงนี่เลยก็เลื่อนแบบนี้เลื่อนลงมาอันนี้ก็จะเป็นคลิปโอ้โหเดี๋ยวนะอุ้ยสุดยอดเลยอ่ะเนี่ยตอนแรกกลายเป็นอวตารเบคอนใช่ไหมแล้วพอเธอตีลังกาลุกขึ้นมาเธอก็กลายเป็นร่างสวยโอ้จะบอกว่ามีคนกดใจให้คลิปนี้ สี่พันหกร้อย หัวใจ มีถึง หนึ่งพันแปดร้อย คอมเมนต์ โอ้ my god แล้วมันยังสามารถมีให้เรากดดูชุดได้ด้วยนะ ว่าเพื่อนเราอะใส่ชุดอะไรบ้างนี่ ส่วนคลิปต่อมาอะอะไรเนี่ย เมื่อเมื่อฉันล้มจากอาคาร เหมือนกับว่าเมื่อฉันตกตึกอะไรแบบนี้ป่ะ อ๋อโอเค มันก็จะแปลไทยงงๆหน่อยนะก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าตัวละครเราเนี่ยโดดลงมาฮะ จะบอกว่าทำคลิปแค่นี้ เธอได้รับการกดหัวใจไป สามพัน หัวใจทีเดียว เอาแหละเดี๋ยวเรามาทำการสร้างสรรค์คลิปของตัวเองดีกว่า มาดูกันนะว่าถ้าเกิดพี่นิวเนี่ยลองถ่ายคลิปตัวเอง แล้วก็ลงไปใน TikTok ของ Roblox เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วดูเหมือนกับว่าตอนนี้เธอคนนี้เนี่ยถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยมันขึ้นว่า editing คลิปแปลว่าเธอคนนี้กำลังตัดต่อคลิปอยู่เพื่อที่จะพร้อมลงนั่นเอง งั้นเดี๋ยวลองมาถ่ายตรงนี้ละกันนะนี่ ตรงนี้จะเป็นที่นั่งแล้วก็มีพ็อปเป็นไฟด้วยสวยดี การที่เราจะถ่ายคลิปนั้นก็ให้เรากดตัวบวกตรงนี้นะอ่ะพอเรากดปุ๊บมันก็จะขึ้นหน้าการถ่าย แต่รู้สึกว่ามันจะมีให้เราเลือกสภาพแวดล้อมด้วยนะทุกคนนะ มีไปถ่ายที่บ้าน มีไปถ่ายในเมืองอะไรแบบนี้นะ อ๋อ มีให้เราเลือกฉากเปลี่ยนฉากด้วยเห็นไหมเนี่ย โอ้สุดยอดเลย หรือว่าจะไปถ่ายตรงนี่เลย ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> เนี่ยเราสามารถแบบเปลี่ยนฉากได้เองเลยนะ แล้วอันนี้มันก็จะมีให้เราแบบว่าเลือกภาพเคลื่อนไหว หรือว่าเลือกท่าทางนั่นเองนี่ สมมุติถ้าเกิดเราอยากถ่ายคลิปเต้นนะ เราก็เลือกตรงแบบว่าเต้นอะไรแบบนี้นะ อ่า นี่ก็จะเป็นแบบคลิปเต้นอะไรแบบนี้นะ เออ มันมีท่าเต้นให้เราแบบเลือกเยอะมากทุกคนแบบเยอะจริงๆอ่ะ เออ จะเต้นท่าไหนเต้นโชว์อะไรก็ได้นะ เออ นี่เป็นไง โอ้โห ท่านี้คือแบบว่า หรือว่าเราจะเปลี่ยนชุดก็ได้นะ นี่ โดยการที่แบบว่าเข้ามาแต่ง เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะทำคลิปแบบว่าแต่งตัวแบบเบคอนก่อนดีกว่า เอาเสื้อผ้าที่เราใส่อยู่นี่คือแบบว่าเอาออกให้หมดเลยนะ เราจะแต่งตัวแบบเป็นเบคอนนะ แล้วตอนนี้พี่นิวก็แต่งตัวเป็นเหมือนเบคอนธรรมดานะอะไรแบบนี้อะแล้วก็ทำการบันทึกชุดไปก่อนแล้วกันนะ จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวได้บันทึกชุดไว้สองชุดนะ นั่นคือชุดเบคอนธรรมดา แล้วก็ชุดที่พี่นิวแต่งตัวแล้ว พอเราแต่งตัวเสร็จแล้วแบบนี้เราก็มาทำการอัดคลิปกันเลยดีกว่านะ แล้วคราวนี้เราก็เลือกท่าทางการเต้นนะ สมมุติเราเลือกท่าทางการเต้นนี้ใช่ไหมอ่ากดถ่ายไปก่อนฟึบหยุดกดหยุดพอกดหยุดปุ๊บเราก็ทำการเปลี่ยนท่าทางเป็นท่าทางแบบนี้หนึ่งสองสามฟึบกดหยุดอ่าโอเค แล้วหลังจากนั้นพี่นิวเนี่ยก็ไปทำการเปลี่ยนชุดนะ ไปทำการเปลี่ยนชุดที่เราบันทึกไว้อีกชุดหนึ่งคือชุดที่เราแบบแต่งตัวดีๆแล้วนะประมาณนี้อ่ามาคราวนี้เราก็ทำการใช้ท่าเต้นเดิมแบบนี้นะโดยการแบบว่ากดอัดอีกรอบนึงมาดูกันฟึบอ่ะอ่ะก็ประมาณนี้ทุกคนนะ
Uh, that's your T V beanbag.
ไม่รู้มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแล้วก็มาลุ้นกัน <laughs> อ่ะมาดูนะว่ายังไงอ่ะอันนี้ไงเหมือนกับว่าเป็นคลิปวิดีโอที่แบบว่าเราเนี่ยเป็นเบคอนธรรมดาใช่ไหมแล้วเราก็ค่อยมาแปลงร่างเป็นตัวแบบนี้แต่จะบอกว่ามันก็ยังไม่ค่อยเนียนนะถ้าเกิดมันยังไม่ค่อยเนียนเนี่ยเราก็ทำการถ่ายใหม่จนกว่ามันจะเนียนนะทุกคนนะนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
I got that for you.
อันเนี้ยเนียนหรือยังมาดูกันนะอันนี้พี่นิวถ่ายใหม่นะเนียนหรือยังฟึบเอ้ยเนียนอยู่นี่เป็นไงล่ะนี่เต้นไปเต้นมาเต้นโยโย่แล้วคราวนี้ก็นี่แปลงร่างเป็นชุดสวย
Ah, careful with your bow.
มันสามารถแบบว่าใส่ข้อความไปได้ด้วยนะ แล้วเราก็พิมพ์ไปว่าเปลี่ยนเบคอนนี่ตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็ใส่ข้อความเข้าไป แล้วใช่ไหมว่าเปลี่ยนเบคอน
Don't make me go to I.
นะ นี่เปลี่ยน
No, how will I wipe now?
เบคอนให้กลายเป็นแบบว่าแต่งตัวสวยๆแบบนี้ แล้วมันยังใส่เพลงเข้าไปได้ด้วยนะทุกคนเนี่ยใส่เพลงเข้าไปได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้เนี่ยพี่นิวไม่สามารถเปิดเพลงได้เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่แล้วก็ใส่เพลงอะไรเข้าไปก็ได้แล้วกันนะ ซึ่งตอนนี้พี่นิวก็ไม่รู้หรอกว่ามันคือเพลงอะไรนะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เรากดคำว่าถัดไปตรงนี้นี่เลย มันก็จะมีให้เราเขียนคำบรรยายคลิปนะ แล้วมันก็มีการให้เราเลือกภาษาไทยด้วยนะ เออเลือกเป็นภาษาไทยอะไรแบบเนี้ย เพื่อที่แบบว่าคนไทยมาเจอคลิปเราอ่ะ จะได้ เห็น ถ้าเกิดอยากให้คนเห็นคลิปเราเยอะๆ
Now, where will I watch T V?
เราก็ใส่แฮชแท็กไปนะ สมมติพี่นิวใส่แฮชแท็กว่า Roblox อะไรแบบนี้นะนี่แล้วก็ทำการกดเผยแพร่อ่ะ ตอนนี้เรากำลังเผยแพร่คลิปสู่สาธารณชนนะ อ่า แล้วนี่คือคลิปเราที่เผยแพร่ไปแล้ว มาดูกัน ก็จะเป็นคลิปที่แบบว่าพี่นิวแต่งเป็นเบคอนธรรมดาก่อน แล้วค่อยกลายร่างเป็นตัวละครพี่นิวที่แต่งตัวสวยๆนะ ประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราเพิ่งลงคลิปไป มันก็ยังไม่มีคนมากดใจเรานะแล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราลงไปกี่คลิปแล้ว
Not the cat picture.
ก็ให้เรามากด ตรงโปรไฟล์ตรงนี้
Stop it!
นี่ โดยเข้าไปที่ โปรไฟล์ของ
Now where will my model sit?
ฉันจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเราลงไปแค่คลิปเดียว แล้วก็ยังไม่มีผู้ติดตามนะ ก็มาลุ้นกันนะว่าจะมีใครแบบเออเข้ามาดูคลิปเราไหม
Don't make a mess.
ถ้าเกิดเราอยากเข้าไปดู ช่องของเพื่อนคนนี้เนี่ยให้เราเนี่ยกดไปที่ตัวเพื่อนแบบนี้นะ
I worked hard. My painting chair.
กดเข้าไปแบบนี้ แล้วคราวเนี้ยมันก็จะขึ้นคำว่าโปรไฟล์
Why?
เราก็คลิกเข้าไปตรงโปรไฟล์เพื่อนเลย แล้วเราก็จะเห็นช่องเพื่อนเรา แต่เพื่อนเราคนนี้เนี่ยยังไม่ได้ลงคลิปสักคลิปเลย แล้วก็จะเห็นว่ามันจะมีให้ติดตามด้วยนะ เออ แจ่มมากอะว่าแต่ตอนนี้มีใครเข้ามาดูคลิปเรายัง มียังนะอ่ะก็ยังศูนย์คน <laughs> แล้วก็ชอบแบบนี้ตรงที่ว่าไม่ว่าใครกำลังทำอะไรอยู่ มันบอกหมดเลยนี่ อย่างเพื่อนคนนี้เขากำลังดูคลิปอยู่ มันก็จะขึ้นบนหัวเลยว่ากำลังดูคลิปอยู่ ถ้าเกิดพี่นิวเนี่ยกำลังดูคลิปใช่ไหมเออ มันก็จะขึ้นบนหัวพี่นิวว่ากำลังดูคลิปอยู่นะ อันนี้พี่นิวกดเข้ามาดูคลิป เจอคลิปตัวเองเลยเห็นไหมไม่มีใครมาดูคลิปเราหน่อยเหรอ เนี่ยเราอุตส่าห์ตัดต่อนะ ส่วนคลิปต่อมาอุ๊ยเลิศหน้าโหแต่งหน้าเลิศมากเลยอะ่ะ ส่วนคลิปนี้ก็เป็นการเต้นของน้ำพุอ๋อเหมือนกับว่าสาวๆนี่คือไปยืนเต้นโชว์ตรงน้ำพุ แล้วก็มีคนกดใจถึง สอง องพันเก้าร้อย หัวใจอะแล้วคลิปเธอคน นี้คอนเทนต์คล้ายๆพี่นิวเลยคือตอนแรกเนี่ยเป็นเบคอนธรรมดาใช่ไหมแล้วเธอเนี่ย
I sink into despair.
ก็ได้เปลี่ยน
I had no idea you were this strong.
ร่างเป็น ตัวสวยๆอะไรแบบเนี้ยเออสวยอะแล้วทำเนียนมากอะกดหัวใจให้เลยแล้วเรายัง
Call a plumber.
สามารถคอมเมนต์เพื่อนได้ด้วยนะเราก็บอกไปว่า
That's bad luck.
so cool แบบสุดยอดอะไร แบบนี้นะนี่พี่นิวก็เมนให้เพื่อนไปนะแล้วพอเราเมนปุ๊บนี่ความคิดเห็นเรามันก็จะไปอยู่ตรงนี้นี่โหแล้วนี่คือรูปโปรไฟล์พี่นิวเหรอเนี่ย
Not the cats in Finland picture.
<laughs> บอกเลยว่ามันเหมือนใน TikTok จริงๆอะทุกคนเหมือนเลยอะกับแบบนี้นะตอนนี้มีคนดูคลิปเราหรือยังนะแทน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 เออเออเออศูนย์คนยังไม่มีใครเข้ามาดูคลิปเราเลยเหรอมีวิธีไหนโปรโมทคลิปไหมจ๊ะและตอนนี้เราก็ย้ายสถานที่มาถ่ายคลิปในปราสาทพระราชวังเดี๋ยวเราเรามาเปลี่ยนตัวละครเราให้เป็นเหมือนเจ้าหญิงสวยๆแล้วกันนะทุกคนนะเพราะว่าในแบบนี้เนี่ยเครื่องแต่งกายคือสามารถสวมใส่ได้ฟรีหมดเลยเราก็ลองแต่งเป็นเจ้าหญิงกันแล้วกันนะเออเจ้าหญิงผมขาวอุ้ยน่ารักมากทุกคนแล้วเราก็ผมทรงเก่าออกไปอุ้ยอย่างน่ารักอะแบบน่ารักมากเราเป็นเจ้าหญิงเราก็ต้องทำการใส่มงกุฎนะเอามงกุฎสีชมพูแม่โอ้โหเดี๋ยว
That was my favorite lamp. Not my fridge.
ไอเราก็นึกว่ามงกุฎใหญ่ก็ติดนึงงั้นเอาเป็นมงกุฎนี้ละกันนะมันอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะทุกคนนะนี่เป็นมงกุฎสีขาวสะท้อนแสงแบบนี้สวยมากชอบแบบนี้ตรงที่ว่าชุดฟรีตัวละครฟรีฟรีหมดเลยเดี๋ยวเจ้า หญิงจะมาถ่าย
Oh, no, not my T V.
คลิปลง TikTok ใน Roblox ดีกว่าเราก็เลือกท่าทางที่แบบว่าอุ้ยเดี๋ยวนะเจ้าหญิงคอหมุนไม่ได้นะเจ้าหญิง <laughs> เริ่มทำการอัดกันเลยนี่โดยการที่จะเป็นฉากที่เจ้าหญิงเนี่ยเดินมาตรงบัลลังก์นะฟึบแล้วคราวนี้เราก็กดหยุดก่อนกดหยุดคลิปปุ๊บก็
I wanted that.
กดใหม่นะก็จะ เป็นฉากที่เจ้าหญิงหันหลังเดินไปแบบนี้
Don't act so. There's nothing safe from you.
แล้วเราก็ทำการกดนั่งแบบนี้โอ้โหท่านั่งเจ้า
My toes,
หญิง
those were a gift.
<laughs> ก็ทำการกดเล่นอ่ะกดเล่นแบบนี้กดหยุดแป๊บหนึ่งแล้วก็ทำการกดเล่นอีกแล้วเราก็กดนี่นะเจ้าหญิงลอยตัวลอยตัวสิจ๊ะอ่าเป็นไงเหมือนเราเป็นเจ้าหญิงวิเศษอะไรแบบนี้ลอยตัวได้แล้วก็หล่นลงมาแค่นี้แหละจบมาดูคลิปกันว่าจะเป็นยังไงนี่เลยก็จะเป็นที่เจ้าหญิงเดินมาตรงบัลลังก์ตรงนี้แล้วคราวนี้เจ้าหญิงก็เดินหันหลังไปที่บัลลังก์แล้วเจ้าหญิงก็นั่งลงด้วยท่าทางที่สวยงามแล้วเจ้าหญิงก็ทำการลอยตัวขึ้นแบบนี้เป็นไงอ่าแล้วก็ตกลงมาตกสิตกอ่าเรียบร้อยคลิปจบแล้วแค่นี้แล้วก็พิมพ์ข้อความว่าข้าคือเจ้าหญิงแล้วคราวนี้เราก็ทำการสร้างคลิปเลยเราก็ทำการตั้งชื่อคลิปนะอะไรแบบนี้นะแล้วก็จะใส่แฮชแท็กอะไรก็ได้นะอันนี้พี่นิวใส่ว่า
Fire!
prince ที่ แปลว่าเจ้าหญิงแล้วก็แฮชแท็ก
I bought that on my trip to China.
Roblox แบบนี้นะอ่าเผยแพร่ไปเลยนี่ตอนนี้เราก็ทำการอัปโหลดคลิปลงแพลตฟอร์ม TikTok Roblox แล้วนะอ่าก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูคลิปเก่าเรากันดีกว่าว่ามีคนเข้ามาดูหรือยังนะทืนทืนทืน ทืน
Don't force flamingo.
เออ ก็ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย <laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาดูคลิปนี้เลย ถ้าเกิดใครอยากมาเล่น map นี้ เดี๋ยวพี่นิววางลิงก์ไว้ใต้คลิปนะ map นี้สนุกนะทุกคน ถ้าเกิดใครตัดต่อคลิปดีๆ หรือว่าแต่งตัวสวยๆใน map นี้เนี่ย แล้วก็ถ่ายคลิปลงเนี่ย คุณอาจจะดังเพียงชั่วข้ามคืนก็ได้ และแล้วเราก็มา เจอ
I built that with my new
<laughs> น่ารักอ่ะ เฮ้ยนี่สนใจมาถ่ายคลิปด้วยกันไหมเนี่ย <laughs> ด้วยความที่อยากเห็นว่าเขาลงคลิปยังไงเข้าไปดูโปรไฟล์เขาดีกว่านะ และนี่ก็คือคลิปที่เขาอัปโหลดลงนี่ไงเขาแต่งตัวแบบนี้ แล้วคลิปเขาก็มีคนดูด้วยอะ่ะ เดี๋ยวขอเข้าไปดูหน่อยนะ Wakanda Forever <laughs> อย่าบอกนะว่านายยังไงเนี่ย อ๋อถ่ายคลิปยืนคู่กันเฉยๆ แต่ว่าตัวนายน่ารักมากอะ่ะ เฮ้ยจะบอกว่าคลิปนี้เธอคนนี้ทำดีมากๆเลย จะบอกว่ามี คน กดใจให้เธอถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย หัวใจ มาดูกันว่าทำไมพี่นิวถึงบอกว่าเธอทำคลิปดี นี่ดูเหมือนกับว่าเธอเดินไปที่แห่งหนึ่ง แล้วยังไง แล้วเธอก็เดินไป มันมีแต่ความเฟ้งฟ้าง เฮ้ย แล้วเธอก็ถูกว้าไปที่ backroom ว้า
Why did I even have
ว อ้าว อ่าเป็นไง เธอทำคลิปได้ตื่นเต้นมากๆเลยอะแล้วดูเหมือนกับว่าเธอทำหลายตอนด้วยนะ ถ้าเกิดทำคลิปได้ดีเนี่ย ก็อาจจะทำให้เราเนี่ยกลายเป็นคนดังได้จริงๆนะ ตอนนี้เราอยู่ใน map ที่ชื่อว่า Fat Girl Story นั่นก็คือเรื่องราวของสาวอ้วนนั่นเอง งั้นคลิปนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเจสซี่กัน และนี่คือฉากแรก พอมาฉากแรกก็จะเห็นว่าเจสซี่เนี่ยกำลังเหมือนกับว่านั่งดูทีวีอยู่ เจสซี่บอกว่าฉันว่าฉันรู้สึกหิวเล็กน้อย ดูเหมือนกับว่าเจสซี่หิวนะ เอ๊ะ แต่ว่าสังเกตไหมว่าตอนนี้เจสซี่เนี่ยมีรูปร่างที่ผอมบาง งั้นเราไปฉากต่อไปกันดีกว่า ฉากต่อมา ก็จะเป็นฉากที่เจสซี่เนี่ยนั่งอยู่หน้าทีวีเหมือนเดิมนะ ฉันว่าฉันกินมันสักหน่อย